มีกี่พิมพ์นะครับมีกี่พิมพ์ วันนี้ผมก็เรียกว่าคิดนะครับคิดคอนเทนต์ได้ว่า เดี๋ยวเอามาทำคลิปให้ นะครับพี่ๆที่ เข้ามานะครับสะสมนะครับหรือว่าศึกษา เหรียญเสมา100ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับไว้สำหรับ5ปี10ปีข้างหน้านะครับหรือว่าเร็วๆนี้ก็ได้ นะครับก็จะเป็นเหรียญเสมา100ปีพระราชมงคลวัชราจารย์หรือว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม เหรียญเนี่ยนะครับจัดสร้างขึ้น ในปีพ.ศ. 2564นะครับปี 2564 ซึ่งเรียกว่าเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเหรียญที่สวยงามแล้วก็ต้องบอกได้เลยว่า น่า สะสมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า นะครับเหรียญเสมา100ปีเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยมีกี่พิมพ์กันแน่ นะครับมีกี่พิมพ์ แล้วก็พิมพ์ไหน นิยมสุดนะครับแล้วก็พิมพ์ไหนนิยมสุดซึ่งวันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ เรียกว่า พี่ๆได้ ดูกันว่ามีกี่พิมพ์ นะครับแล้วก็พิมพ์ไหนนิยมเพื่อนะครับเผื่อมีโอกาสได้เช่าหานะครับจะได้ ไม่พลาดเรื่องราคา ไม่ใช่ราคาอาจจะไม่พลาดเรื่องของพิมพ์นิยมนะครับซึ่งณวันนี้ถ้าบอกราคาไปเนี่ยนะครับอนาคตข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะราคานี้หรือเปล่านะครับในวันนี้จะไม่ขอพูดในเรื่องของราคานะครับขอพูดเรื่องพิมพ์มีกี่พิมพ์แล้วพิมพ์ไหนนิยมนะครับก็ประมาณนี้สวัสดีพี่ BOO Farm นะ ถ้าคลิปนี้นะครับพี่เห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องพระเครื่องบ้านMechokมาดูกันครับพี่นะครับรูปทรงของเหรียญเสมา100ปีเนี่ย นะครับรูปทรงจะเป็นเหรียญเสมานะเดี๋ยวนะครับหน้าจอนี่ เสมาแบบนี้ครับ นะครับแล้วก็มีลวดลายหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์แกะพิมพ์ได้คมชัดและก็สวยงาม นะครับ มี2พิมพ์หลักๆนะมี2พิมพ์ นะครับก็ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับนี่ ก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้นะ หลักๆให้ดูตรงนี้นะสำหรับพิมพ์เสมา100ปีนะครับจะมี2พิมพ์คือเขาเรียกว่าหน้าพระครูนะครับข้างหน้าจะเป็นตัวหนังสือ นะครับ พระครูวินิตบุญญากรนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆลายเซ็นนะข้างหน้านะครับรูปทรงเหรียญก็จะเป็นเสมาแล้วก็มีเม็ดไข่ปลานะครับในขอบด้านในหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์ สวยงามนะครับคือหน้าพระครูเนี่ยเหรียญนี้นะเป็นพิมพ์แรก ข้างหลังเนี่ย จะเป็นหลังยันอันนี้คือพิมพ์หลักนะหน้าพระครูแล้วก็หลังยัน โดยที่ข้างหลังนะพี่จะเป็นหลังยัน5นะครับส่วนการต่อโค้ดในแต่ละเนื้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่งไม่เหมือนกัน ก็จะมีตัวหนังสือว่าที่ระลึกฉลองอายุครบ100 ปี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม นะครับวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ 12 พฤษภา64นะครับ2564 ในแต่ละเนื้อเนี่ยถ้าเป็นดอเด็กนะครับก็คือทองแดง นะครับทองแดงคือมีทั้งทองแดงผิวไฟทองแดงพลายเงิน นะครับก็จะแตกต่างกันไปโค้ดก็จะมีทั้งโค้ดเลขนะครับแล้วก็โค้ด ดอกบัววัดทานอาหารโค้ด100 ปี แล้วก็โค้ดพิเศษอะไรต่างๆอันนี้คือพิมพ์แรกนะพี่นะจำไว้ให้ดีนะ ครับพิมพ์หน้าพระครูหลังยันนะครับอันนี้คือพิมพ์ที่1ส่วนอีกพิมพ์นึงเนี่ยนะครับ พิมพ์นี้ จะเรียกว่าหน้าพระราชมงคลวัชราจารย์บางท่านก็จะเรียกว่าหน้าพระราชหลังพัดยศนะครับอันนี้เรียกสั้นๆว่าหน้าพระราชหลังพัดยศอันนี้คือพิมพ์ที่2นะครับ รูปทรง จุดอื่นๆนะคล้ายกันนะครับเหมือนกันเลยนะหลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์ต่างกันตรงข้างหน้าเนี่ย นะครับจากเมื่อกี้เป็นพระครูใช่ไหมอันนี้เป็นพระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับอันนี้คือจุดที่ต่างจุดที่1ส่วนจุดที่2เนี่ย นะครับหน้าพระราชเนี่ยหลังจะเป็นหลังพัดยศนะครับผมเทียบให้ดูนี่นะครับ อันนี้หน้าพระครูใช่ไหม อันนี้หน้าพระราชต่างกันแล้วครับนะครับ หลังก็เป็นพัดยศแล้วก็จะมียันครับยันมินะครับ2ตัว ตรงนี้ก็เป็นพัดยศนะครับที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ นะครับจะต่างกันตรงนี้นะ อันนี้คือ เรียกว่าพิมพ์ที่2คือหน้าพระราชหลังพัดยศนะครับ เอา2เหรียญนี้ก่อนนะครับ ว่าพิมพ์ไหนนิยมนะ ยังไม่ใช่พิมพ์ที่นิยมสุดนะพี่นะ ต้องบอกว่ายังไม่ใช่พิมพ์ที่นิยมสุด นะครับ พี่ๆว่าอ้าวแล้ว2พิมพ์ทำไม ยังไม่มีพิมพ์ที่นิยมสุดเดี๋ยวมันจะมีอีกพิมพ์พิเศษนะครับเดี๋ยวผมให้ดู แต่ว่าถ้า2พิมพ์นี้นะถามว่า ในณวันนี้นะที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับวันที่18เมษายน2565ถ้าถามว่าพิมพ์ไหนนิยมเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้นะว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าสมมุติว่าคือผมให้เช่าด้วยนะไลฟ์ให้เช่าด้วย ถ้าเข้ามาสมมุติว่าถ้าหลังเนื้อเดียวกันนะหลังยันกับหลังพัดยศเข้ามาเนี่ย นะครับ หลังยันเนี่ยจะหมดก่อนเอาแบบนี้แล้วกันนะครับหลังยันเนี่ยจะหมดก่อน หลังพัดยศเนี่ยจะหมดที่หลังเอาแบบนี้นะ ครับ สองพิมพ์นี้นะ ก็มีพระครูกับ พระราชนะครับหลังก็จะต่างกัน นะครับแล้วก็จะดูอีกว่าเดี๋ยวนะเหรียญจะไม่เจาะห่วงนะพี่นะ จะไม่เจาะหูเหรียญ นะครับซึ่งเหรียญจะไม่เจาะหูเหรียญเลยทุกๆเนื้อ แต่จะมีเหรียญที่เจาะหูเหรียญด้วย นะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเหรียญไม่แท้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ จะมีแบบเจาะหูเหรียญด้วยซึ่งเจาะหูเหรียญเนี่ยนะครับก็จะสร้างในเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพิเศษที่แจกในวันปลุกเสกหรือว่าแจกในพิธีปลุกเสกนะครับก็จะมีสร้างมีฝาบาทมามันแล้วก็มีมันปู นะครับฝาบาทมันปู ซึ่งจะสร้างจำนวนเนี่ย นะครับคือเป็นเหรียญแจกทานเอาง่ายๆ มี2พิมพ์นะสร้าง2พิมพ์นะครับ ก็ทั้งพระครูแล้วก็พระราชด้วย นะครับสร้าง รายการละ 2,564 เหรียญ ตามจำนวนการจัดสร้างตามจำนวนพศที่จัดสร้างนะครับ นี่นะครับก็มีเหรียญเจาะหูแบบนี้นะ ซึ่งเจาะหูเนี่ยเอาจริงๆนะครับ เจาะหูก็หู จะมีปลิ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าเป็น อะไรนะเรียกว่า ไม่น่าเกลียดพูดง่ายๆนะครับไม่น่าเกลียดแบบนี้นะ ครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับ2พิมพ์นะ ครับ2พิมพ์สำหรับเสมา100ปี มี2พิมพ์ส่วนนะครับส่วนต่อไปเลยว่า พิมพ์ที่นิยมกว่า2พิมพ์นี้ นะครับคือพิมพ์อะไรนี่ผมจะบอกให้ว่า นิยมสุดๆคือจะเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าบล็อกสลับนะครับบล็อกสลับซึ่งจำนวนการจัดสร้างของบล็อกสลับเนี่ยจะบอกว่า สร้างน้อย มากๆในแต่ละพิมพ์คือบล็อกสลับเนี่ยจะมีทุกเนื้อนะครับ มีตั้งแต่ทองแดงยันไปถึงเนื้อเงินนู่นเลยครับนะครับ มีตั้งแต่ทองแดงยันไปเนื้อเงินแล้วก็จำนวนการจัดสร้างนี่น้อยๆนะครับถ้าทองแดงก็สร้าง999ส่วนเนื้อเงินที่พี่ๆเห็นเนี่ยเป็นเนื้อเงินบล็อกสลับ นะครับสร้าง99เหรียญ สลับยังไง นะครับสลับยังไงจะให้ดูนะว่าหน้าพระราช นะครับถ้าปกติแล้วเนี่ย หน้าพระราชมงคลวัชราจารย์นะพี่นะ จะเป็นหลังพัดยศนะครับ แต่ถ้าบล็อกสลับแล้วเนี่ยหน้าพระราชข้างหลังจะเป็นหลังยันนี่นะครับซึ่งจะสลับกัน จะมีทุกเนื้อนะครับ ตำแหน่งการต่อโค้ดก็จะถ้าเป็นบล็อกสลับโค้ดก็จะเยอะนะครับเยอะกว่าปกติ หลักๆแล้วก็จะมีที่เห็นนะคือมีโค้ดพิเศษนะครับคำว่าพิเศษตรงนี้นะ แต่บางเหรียญก็ไม่มีนะ บางเหรียญที่เป็นเนื้อล่างๆก็ไม่มี โค้ดพิเศษจะมีโค้ดตอกที่สังคตินะครับจะมีตอกที่สังคติ นะครับนี่แบบนี้นะ อันนี้คือบล็อกสลับบล็อกที่1หน้าพระราชหลังพัดยศนะครับอันนี้มีทุกเนื้อ ส่วนบล็อกสลับบล็อกที่2ก็คือหน้าพระครู ปกติแล้วพิมพ์หน้าพระครูเนี่ยนะครับ จะเป็นหลังยัน แต่บล็อกสลับเหรียญนี้คือหน้าพระครู จะเป็นหลังพัดยศคือสลับนะครับ โค้ดที่เห็นนะครับโค้ดจะเยอะสำหรับบล็อกสลับนะ แล้วก็จะมีโค้ดพิเศษก็อย่างที่บอกพี่นะครับบางเหรียญเนื้อล่างๆอาจจะไม่มีโค้ดพิเศษอาจจะมีตอกที่สังคติหรือว่าตอกจุดอื่นจะแตกต่างกันไปในที่นี้นะครับผมจะพูดถึงว่า มีกี่บล็อกแล้วบล็อกไหนนิยม นะครับนี่แหละครับพี่2บล็อกนี่แหละ นะครับที่เรียกว่าที่นิยมแล้วก็ราคาจะสูงกว่า นะครับบล็อกธรรมดาที่เป็นบล็อกหน้าพระครูหลังยันกับหน้าพระราชหลังพัดยศ2บล็อกนี้ราคาจะสูงกว่าถามว่าสูงกว่าเท่าไหร่นะครับ ก็จริงๆแล้วก็แล้วแต่ นะครับราคาในช่วงนั้นแต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะ ผมก็จะบอกว่าสูงกว่าประมาณสัก 1.5 เท่านะครับหรือว่าบางเหรียญเนื้อล่างๆอาจจะถึง2เท่าโดยประมาณนะครับ เพราะว่าที่ราคาสูงผมก็เข้าใจได้ว่าคือเป็นด้วยจำนวนการจัดสร้าง ที่สร้างน้อยนะครับถ้าเป็นทองแดงก็สร้าง999เหรียญจากทั้งหมดสร้าง 5,999 เหรียญ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินลงยา3สีนะแบบนี้นะจะสร้างอยู่199ถ้าบล็อกสลับก็จะสร้าง99เหรียญนะครับก็ประมาณนี้ วันนี้ก็ เป็นคลิปเรียกว่าเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับผมทำขึ้นเพื่อ เรียกว่าเป็นข้อมูลในการศึกษาและสะสมของเหรียญเสมา100ปีหลวงพ่อพัฒน์หรือว่าเสมา100ปีพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนซึ่งจัดสร้างในปี 2564 นะครับเข้าใจว่าคือผมก็ หมายใจว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่ๆที่ ศึกษาและสะสมเหรียญ100ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับเสมา100ปีหลวงพ่อพัฒน์ นะครับที่ยังไม่ทราบนะครับหรือยังไม่รู้หรือว่าต้องการจะรู้ว่ามีกี่พิมพ์แล้วพิมพ์ไหนนิยมนะครับ ก็ประมาณนี้สรุปง่ายๆนะ หลักๆมี2พิมพ์พิมพ์หน้า นะครับเรียกว่าพิมพ์หน้าพระครูหลังยัน แล้วก็ พิมพ์หน้าพระราชหลังพัดยศอันนี้คือพิมพ์บล็อกธรรมดานะส่วนบล็อกสลับก็จะเป็นสลับกันนะครับพระราชหน้าพระราชหลังยัน นะครับแล้วก็หน้าพระครูหลังพัดยศนะครับก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ เรียกว่าขอจบเพียงแค่นี้ครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เสมา100ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับท่านใดเรียกว่า ถูกใจ อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ